สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เล่นเกม
ดีผมไนบอยนะผมขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation ครับผม อ๋อไม่ได้อัดคลิปนานเลยนะครับผมก็ เดือนหนึ่งแล้วมั้งที่ไม่ได้อัดคลิป โอเค วันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของความสำคัญของ Base Stat นั่นเองนะผม Base Stat ก็คือ stat พวก Strength Dex Luck Vit อ่า AGI อะไรเงี้ยครับผม stat stat base stat นะ stat ทั่วไปนะ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะ นี่นะผมนี่ stat ตรงนี้นะผม Strength Dex Luck อะไรเงี้ยนะผมว่ามันมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะผมสำหรับตัวละครเราเนาะก็ อย่างแรกเลยนะผม base stat ต้องมาบอกก่อนว่า base stat เนี่ยหาได้จากไหนบ้างนะผมพวกค่า Strength Dex Luck เนี่ยอย่างแรกเลยหาได้จากการอัพนะครับผมอัพ อัพจากการอัพเลเวลเนี่ยผมก็เอา เอามาอัพตรงนี้นะผมแล้วแต่สายว่าจะอัพอะไรเนาะ อย่างที่สองนะผมหาได้จากการ ออฟแมวนั่นเองนะออฟแมวก็คือ ออฟใส่เข้าไปในอุปกรณ์ตรงนี้นะผม นะการ enchant นะผมนะแต่ละเมืองก็มี ออฟแมวไม่เหมือนกันเนาะออฟแมวที่จะเอา base stat ได้ก็จะมีอยู่ สาม ที่นะครับผมตอนนี้ก็มี เอ่อมีพอนเทล่านะผมที่ตรงนี้นะผมแล้วก็มีพายอนนะพายอน พายอนก็จะได้เยอะกว่าหน่อยนะพายอน เป็นเมืองที่ออฟสูงกว่านะครับผมตรงนี้นะพายอน จากนั้นก็อีกเมืองนะเมืองใหม่ล่าสุดเนี่ยผมเป็นเมือง patch เก้าสิบนะก็ในซีคงยังยังไม่มีหรอกนะครับผมก็คือเมือง กราสเฮมนะครับผมเมืองใหม่สุดเลยนะตรงนี้ แต่ว่าเมืองนี้นะก็จะเป็น เป็น base stat เป็นแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมเป็นเปอร์เซ็นต์นะไม่ได้เป็นแบบเป็นตัวเลขอย่างนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่า base base แบบอ่าคงที่นะเป็น base คงที่ base base ต้นนะผมส่วน เมืองสุดท้ายกราสเฮมมันจะเป็น base ปลายก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะจะบวกตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ โอเค อ่ะต่อไปเลยนะครับผมเราจะมาพูดกันว่า base stat เนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างนะผม base stat ต้องรู้ก่อนว่า base stat เนี่ย จะส่งผล จากการ stat ต่างๆเนี่ยมันจะส่งผลเวลาเราอัพเนี่ยสมมติเราจะมี base stat เพิ่มขึ้นนะจะส่งผลตามตามสายนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะก็คือ Strength ก็บวกโจมตีกายภาพนะผมแล้วก็น้ำหนัก อ่าน้ำหนักที่ขนของได้นะ AGI ก็บวกความเร็วโจมตีหลบอะไรเงี้ยดูตรงนี้เลยนะผมว่าแต่ละสายมันบวกอะไรมั่งเมื่อเมื่อเราได้ base stat นั้นมานะก็ ซึ่งความสำคัญของมันเนี่ยก็คือเวลาเราได้ base stat ทุกหนึ่งร้อยนะผมทุกหนึ่งร้อย point เราจะได้โบนัสนะผมโบนัส โบนัสจาก base stat หนึ่งร้อย point ตรงนั้นเพิ่มขึ้นนะ ก็คือ สมมติอ่ะผม strength ตรงนี้ถึงสองร้อยเอาไปหารวมๆกันมาจากไหนก็ได้นะที่หาได้รวมกันได้สองร้อยปุ๊บผมก็จะได้ stat ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะผมก็คือจะมีได้โบนัสโจมตีเพิ่มขึ้นแต่มันไม่ใช่โบนัสโจมตีนะผมมันคือโจมตีโจมตี base ก็คือโจมตีต้นตรงนี้โจมตีกายภาพตรงนี้เพิ่มขึ้นเลยนะเป็นเป็นโบนัสขึ้นมานะได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมกว่าเดิมนะกว่าเดิมที่แบบ อัพทั่วไปเนี่ยสมมติเราได้ strength tier หนึ่ง tier สองอ่ะสมมติอาจจะได้อ่า เอ ที เค สี่ อ่าได้ เอ ที เค สี่ เอ ที เค สี่ใช่ไหมแต่ก็อาจจะได้ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะทุกทุก ทุกทุกหนึ่งร้อยนะทุกๆหนึ่งร้อยที่เราสะสมได้นะครับผมโอเคก็ตรงนี้ก็คือ ข้อดีนะ ข้อดีของการสะสม base stat เนาะ ซึ่งมันยังไม่ใช่ข้อที่ดีที่สุดนะครับผม อ่ะ เราจะดูต่อไปเลยว่าข้อดีของมันมีอะไรอีก ต่อไปข้อดีของพวก base stat ก็คือเราต้องไปดู skill นะ ของแต่ละสายอาชีพนะครับผมว่าสายอาชีพเราเนี่ยมี skill ไหนที่มันสามารถ เอ่อเขาเรียกว่าคำนวณจาก base stat ได้ไหม หรือว่าสามารถเติบโตได้ สามารถที่จะ ทำการเอ่อ grinding ได้ก็คือการที่จะเมื่อได้ base stat นั้นเพิ่มเติมแล้ว เราจะได้สามารถแรงขึ้น อ่า ได้โบนัสต่างๆเพิ่มขึ้น เช่น อ่า ของผมเป็น Knight ครินะผมก็ ทุกๆ ห้าสิบ strength นะ เราอ่านได้เลย แต่ละ skill ของเราจะจะมีบอกถ้าอันไหนมันมีความเกี่ยวข้องกับ base stat นะ ตรงนี้ก็บอกว่าทุก ห้าสิบ strength เราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ crit damage นะครับผม ตรงนี้ก็เราจะได้เพิ่มขึ้นนะ อันนี้ถือว่า base stat strength ของผมเนี่ยคือจำเป็น เพราะว่ามันจะได้โบนัส crit da ด้วยนะ จากนั้นก็มาดูนี่ ตรงนี้ก็มีอีกของผมนะ ก็คือทุก ห้าสิบ strength ก็จะได้ โบนัส damage เพิ่มขึ้นนะครับผมตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้นะผม แล้วก็ของ Nighthawk ก็มีนะผม ของ Nighthawk ก็จะมีนี่ นะผม Nighthawk ก็จะมีนี่เลย คำนวณ damage นะจากค่า อันนี้คือ ยี่สิบสอง เท่านะที่เรียกหนึ่ง ยี่สิบสอง เท่าของค่า strength อย่างเงี้ยนะครับผมก็ยิ่ง strength เยอะก็ยิ่งคำนวณ damage เพิ่มขึ้นได้เยอะอีกนะ ตรงนี้นะของหอกนะ ของโล่ก็มีครับของโล่ของผมก็จะมีอันนี้นะคือคำนวณจากค่า VIT นะจะได้ buff ที่ทำให้ถึกขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไปหาดูในอาชีพคุณนะว่ามันมี skill ไหนที่เกี่ยวข้องกับค่า base stat บ้างนะว่าจะบิวของไงดีนะ ซึ่งผมขอเตือนไปก่อนเลยว่าการทำ base stat เนี่ย จะเป็นในส่วนของการทำกลางเกมถึง late game นะผมจะไม่แนะนำให้ทำช่วงต้นเกมนะผมเนื่องจากค่า base stat ช่วงต้นเกมเนี่ยเราอาจจะหาได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับผม อ่ะประดับนะครับผมประดับที่แนะนำ ที่แนะนำในการหา base stat เลยก็คือพวกประดับสีฟ้านะประดับสีฟ้าแล้วก็ประดับสีส้มนะครับผมซึ่งผมก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ประดับ base stat อยู่เพราะว่า ตัวละครผมออฟแมวยังไม่เยอะนะครับผมการใส่ base stat เนี่ย ต้องพยายามทำออฟแมวที่เป็น stat หลักของเราให้สูงก่อนนะครับผมถึงจะคุ้ม ถ้าเกิดคิดว่าช่วงแรกเนี่ยยังทำไม่ได้เยอะก็ก็ทำไม่ต้องทำก็ใส่ของธรรมดาทั่วไปตามสายนะครับผมเพราะว่าทำแล้วมันจะไม่คุ้มเอานะ คือว่าต้องไม่ได้ base stat เยอะๆก่อนนะสัก อ่าหลักร้อยอ่าสักห้าร้อยขึ้นไปอะไรเงี้ยห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ยคือ มันถึงจะใส่แล้วคุ้มนะครับผม ก็แล้วผมมีอยู่นะก็จะเป็นเอ่ออันนี้ใช่ไหมสีฟ้าๆนะอันนี้เอ่ออ่ะ โอ้มีคนกด subscribe นะขอบคุณมากนะ <laughs> กดตอนทำคลิปด้วยอ่ะอันนี้ก็จะเป็น base stat strength นั่นเองนะครับผมนะอันนี้เป็นเวลสามสิบเนาะก็ ถ้าผมย้ายไปมันก็จะได้เป็นตรงนี้เป็น strength นะตรงนี้เป็น strength แล้วตรงนี้ก็ ต้องไปบวกใหม่เพราะเป็นสีฟ้านะ โอเคซึ่งความสำคัญของมันก็คือ เมื่อเราใส่พวกประดับ base stat เนี่ย ประดับ base stat เนี่ย เวลาเราตีบวกเนี่ย ตรงเนี้ย มันก็จะไปเป็นค่า final ของค่า strength อีกทีหนึ่ง สมมติผมรวม strength ในตัวได้นะผม หนึ่งพัน แล้วผมมีอันนี้สองข้างอ่ะที่บวกบวกสี่สองข้าง ไม่รู้ว่าบวกสี่มันบวกเท่าไหร่บวกอ่ะตีไปสักอ่ะบวกอ่าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะสิบเปอร์เซ็นต์บวก strength สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ refine มาสิบเปอร์เซ็นต์ผมก็ได้ strength โบนัสเพิ่มเติมมาคือเท่าไหร่หนึ่งร้อยนะครับผม สมมติมี strength หนึ่งพันอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีประดับสีฟ้าแล้วก็มีสีสีส้มนะครับผม สีส้มก็จะบวกเยอะหน่อยนะ อันนั้นก็จะได้โบนัส strength เยอะหน่อยนะ ก็เป็นอันนี้เลย อันนี้นะ แล้วแต่สายนะ คือถ้าคุณไปเล่น mage เล่นธนูอะไรก็ใช้ของตัวเองไปเนาะ ไม่ต้องมาใส่ strength นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นของ mage นะผมอันนี้ของธนู อันนี้ของพวกแท้งนะ สายแท้งสายเลือด อันนี้ครับผมสายตีกายภาพอะไรอย่างเงี้ย ตีใกล้นะครับผม ก็ของสีส้มก็จะได้ตรงเนี้ยเยอะหน่อย เพราะว่ามันเป็นสีส้มนะ มันตีบวกค่าตีบวกมันใช้ของเยอะ ตรงนี้เปอร์เซ็นต์เขาก็จะเยอะกว่าพวกสีฟ้านะ ซึ่ง base stat เนี่ยจะมีเฉพาะสีฟ้าประดับสีฟ้ากับประดับสีส้มนะครับผม อ่า ส่วนเอ่อ amulet เนี่ยจะไม่มีนะครับผม ในส่วนของสีส้ม จะไม่มี base stat นะ แต่ส่วนสีฟ้าจะมีนะ ส่วนสีฟ้าจะมี จะมี base stat ให้ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะผม ในในในส่วนของ base stat มาใส่ในส่วนของ amulet หรือก็คือ talisman เนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ในส่วนของตัว amulet เท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีฟ้านะอ่ะถ้าเป็นสีฟ้าจะเป็นอันนี้นะอาจจะเป็นอย่างนี้ อาจจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย อ่า มันจะมันจะเป็นสองอันนะจะเป็นสองสองสายก็คือจะมีอย่างละครึ่งครึ่งนะผมอันนี้ ครึ่งครึ่งนะ สมมติถ้าผมเป็น knight อ่าผมจะเลือกอ่า strength strength Vit อะไรเงี้ย strength Vit เอาเลือดเอาโจมตีอะไรเงี้ยครับผม แต่ตรงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ในส่วนของของอ่าประดับประดับที่เป็นส่วนของ talisman ผมแนะนำให้ไปใส่ประดับสีขาวตามสายหรือไม่ก็ใส่ประดับสีส้มแล้วแต่งบประมาณนะ แต่แต่ถ้าเป็นสีฟ้าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะผมให้หาจากสองข้างก็เพียงพอแล้วนะเอา stat หลักของเราจากสองข้างนี้ก็เพียงพอแล้วนะ ในส่วนของ amulet เนี่ยเราจะใส่สีขาวหรือสีสีอ่าส้มก็ได้นะครับผม แต่ไม่ไม่แนะนำให้ทำเป็นสีฟ้าไม่แนะนำไม่แนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าทำเป็นอ่าสีขาวตรงสายอะไรเงี้ยจะดูดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าเราจะได้ค่า stat stat ที่เป็นพวก stat หลักเยอะเกินไปนะผมเราจะไม่ได้พวก stat อย่างอื่นเลย ซึ่งสมมติผมใส่เนี้ยผสมกับ strength เนี่ยผมก็จะได้ทั้งโจมตีแล้วก็เปอร์เซ็นต์โจมตีอีกรอบหนึ่งซึ่งซึ่งมันจะดูดีกว่านะผมที่จะจะไปใส่ pure strength หมดเลยทุกอย่างอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าก็จะแนะนำในส่วนของ accessory สองข้างพอนะครับผม ส่วนของเอ่อ ส่วนของ amulet จะไม่แนะนำให้ทำให้ทำแค่สองข้าง ซึ่งจะทำได้ตอนช่วงที่เรามี strength สูงๆ หรือว่าค่า stat หลักเราสูงๆแล้วนะ สามารถทำได้ ซึ่งการทำ base stat เนี่ย จะนิยมทำช่วงกลางๆ ที่ทำ status ได้สูงแล้วหรือช่วง late นะครับผม ซึ่งสังเกตดูเลยว่า ในเซิร์ฟเนี่ยจะมีคนใส่แบบนี้เยอะมากก็คือใส่พวก base stat สองข้างนะครับผมเพื่ออะไร เพื่ออะไรก็เพื่อว่า ไอ้ค่าพวก stat ต่างๆครับผมที่เราจะได้มาเนี่ย ส่วนมากเราจะได้เออ สมมติเราอัพชุดเงาใช่ไหม อัพชุดเงา มันก็จะมีพวก base พวกอะไรมาให้เราใช่ไหมมันจะมีพวกโบนงโบนัสมาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่สังเกตว่าพวกค่า base ค่าต้นนะครับหรือว่าค่าโจมตีต้นเนี่ย ค่าโจมตีต้นเนี่ย เนี่ย มันจะหาได้ค่อนข้างยากมากนะครับผม หาได้ค่อนข้างยากมาก ซึ่ง การที่จะหาค่าโจมตีต้นพวกนี้มาเนี่ย เพื่อมาดันให้มันโจมตีต้นเราสูงๆเนี่ย มันก็สำคัญเช่นกันนะ ในช่วงหลังคือจะจะส่งผลเยอะมาก เมื่อเอาไปคำนวณกับพวก skill พวกค่าอื่นๆด้วยรวมกันออกมาเป็น damage เนี่ย ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของการคำนวณ damage ทั้งหมดนะครับผม ค่าค่า stat ต้นของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายอะไรสายสายคำนวณจากเลือดสายคำนวณจากอะไรก็ตาม สมมติผมใส่ การ์ดโจมตีอะไรอย่างเงี้ย นะ แต่ถ้าเกิดว่า เปอร์เซ็นต์ปัดเปอร์เซ็นต์โจมตี ผมกด buff เปอร์เซ็นต์โจมตี แต่ถ้าเกิด base base โจมตีผมต่ำเนี่ย มันก็มันก็บวกน้อยใช่ไหมครับผม ถ้า base ผมต่ำเนี่ย ต่อให้ผมจะกด buff ไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตาม มันก็บวกน้อยอยู่ดี เพราะว่า base ผมอะ base ต้นผมมันมันต่ำไงใช่ไหมต่อให้ผมจะ มีเอ่อการ์ดโบนัส damage เยอะมาก แต่ base stat ผมต่ำผมก็รีด damage ออกมาได้ไม่เท่ากับคนที่ base stat อ่า base stat สูงสูงที่เขาปั้นสาย base มานะครับผม ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่กับอของในตัวด้วย ไม่ใช่ว่าจะจะเปลี่ยนตอนไหนก็ได้นะครับผม ต้องเปลี่ยนตามตัวละครเราว่าตอนนี้เรามีของแบบไหน ตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้ตอนไหนก็คือ มันอยู่ที่ช่วงเวลานะครับผม อยู่ที่ช่วงเวลาการใส่การ์ดก็เช่นกันเหมือนกันเลย สมมติผมไปใส่การ์ดเอ่อ การ์ดแมงกะพรุนนะครับผม การ์ดที่มันบวกโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม เนี่ย ผมใส่การ์ดบวกแมงกะพรุนนะ อ่าสมมติใส่ใส่แมงกะพรุน ซึ่งช่วงแรกเนี่ย หรือว่าช่วงนี้เนี่ยในตัวผมอะ ผมไม่มี base stat เลย ผมหาค่าโจมตีได้น้อยมาก ดังนั้นมันก็เลยยังไม่ส่งผลเยอะนะครับผม ยังไม่แบบ ไม่เห็นผลเยอะมาก เพราะว่า ค่าโจมตีต้นผมอะน้อยนะครับผม ค่าโจมตีต้นเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้นะ คือมันไม่ใช่ตรงนี้นะผม ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนี้คือถูกคำนวณรวมกันหมดแล้วนะสำหรับตรงนี้คือคำนวณมาเสร็จแล้วนะคำนวณมาเสร็จแล้ว เวลาใส่การ์ด เอช พี เปอร์เซ็นต์ก็เช่นกันนะ ตรงนี้คือเขาคำนวณให้เราหมดแล้วทั้งเปอร์เซ็นต์ในตัวเรา เราไปใส่การ์ดเพิ่มอีกใบหนึ่ง มันก็ไม่ได้เพิ่มแบบตรงๆนะว่าใส่การ์ด เอช พี เพิ่ม ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากแสนหกตรงนี้ไม่ใช่นะผม เพราะอันนี้คือการที่เขาคำนวณเสร็จมารอบหนึ่งแล้วนะ ถ้าเกิดเราไปใส่การ์ดเพิ่มเขาต้องไปคำนวณใหม่ก็คือเอา base ทั้งหมดมาก่อน จากนั้นก็เอาเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดมาไว้ที่หลังมาคิดทีเดียวไม่ไม่ใช่ว่าคุณใส่การ์ดเพิ่มเข้าไปปุ๊บมันจะคำนวณจากตรงนี้ให้คุณเลยนะ คุณต้องต้องต้องรู้การคำนวณของมันก่อนนะครับผมตรงนี้ ผมเลยบอกว่ามาอธิบายว่าทำไมมันถึงสำคัญในเรื่องของ base stat นะ ซึ่งมันจะทำได้ในตอนที่เรามี base สูงๆ หรืออ่ามีมีออฟแมวส่งเสริมของมันแล้วนะผมไม่จะเป็นออฟแมวพายอนออฟแมวพอนหรือว่าไปทำออฟแมวเปอร์เซ็นต์ที่กลาสเฮมซึ่งซึ่งยังไม่ขอพูดเพราะว่ามันเป็นของ patch เก้าสิบนะครับผมอ่ะส่วนคลิปนี้ก็อาจจะมีแค่นี้นะครับผมก็จะมาอ่าบอกถึงความสำคัญของมันนะให้ให้รู้กันนะ เอาไว้late game อาจจะได้เปลี่ยนของหรือไม่ว่าบางคนที่ถ้ามีทุนหน่อยก็อาจจะทำได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามีทุนทำออฟแมวดันออฟแมวได้ไว หรือว่ามีทุนทำของได้สูงทำพวกมีทุนเอาของส้ม base stat มาอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะครับผมถ้าเกิดว่าของมันถึงแล้วมันก็ทำได้นะครับ ตรงนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกัน วันนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์นะกด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ